ครับ
สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องเรียกว่าสวัสดีค่ะ คุณพระเอกจาก Nine Years of You เออ
พารัน
คุณไพคุณพารัต
คุณพารันพารัน
เออตื่นเต้นแค่ไหน ละครเราแบบใกล้ใกล้ใกล้เข้ามาละ
ตื่นเต้นมาก อยากให้ทุกคนได้ดูมาก คือตื่นเต้นมาตั้งแต่ก่อนได้เห็น
เออ
preview ก่อนได้เห็นตัวอย่างมีอะไรแล้วครับ แต่ตอนนี้คือ
ครับเออ
คือยิ่งแบบอยากอยากให้ทุกคนได้ดูอ่าความพยายามของทุกคนแล้วมันมันออกมาได้ดีมากเลยครับ
เออ เออก็คือเรื่องนี้เนี่ยนอกจากเนื้อเรื่องมันจะ relate กับความสัมพันธ์หรือว่าชีวิตของทุกคนได้แล้วเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรที่ทุกคนจะต้องตั้งตารอบ้างเองขายของเลย อืม
มากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองคนเหรอครับ
เออ
มันมีทุกอย่างจริง ๆ นะ ผมขายไม่ถูก ผมขายจุดถูกไม่ได้เพราะว่ามันมีทุกอย่าง
ลองลองขายดูอ่ะนอกจากทุกคนจะได้ดูความหล่อเอมละกับความสวยพี่เชอเนี่ย
ความอยู่ด้วยกันอ่ะมัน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 เป็นคนละอย่างเลย
เออ
การการความความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครนี้มันผมว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษจริง ๆ
อืม
เพราะว่ามันรู้สึกอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกคือมันเหมือนจะโรแมนติกแนวแบบวัยเรียนอะไรแบบนี้ที่เราเคยเห็นแนวแบบ friend zone แนวอะไร แต่ว่ามันมันมีโอกาสที่จะพัฒนามากเกินสิ่งนี้อะในในคือมันมันเกินแค่แบบอายจะรักกันหรือเปล่า มันมันคือแบบ
เออ
ชีวิตจริงๆอะครับอืม
อ่ะอันเนี้ยแซวหน่อย
แล้วคนดูต้องเตรียมทิชชู่ไหมเก้าตอน เพราะว่า
อ๋อ
จาก teaser คือน้ำตาท่วมเลยนะ
เออแค่เห็น teaser แล้วมันรู้ว่า มันต้องมีอุปสรรคแน่นอนอ่ะทำไมเราทำให้เขาน้ำตาท่วมขนาดนี้
แน่นอน แน่นอนครับ ผมร้องไห้ไปแบบสิบครั้งอะ ตอน
หมายถึงตอนเล่น
ตอนถ่ายตอนถ่าย ใช่ใช่ใช่
เออ เออ
เพราะว่ามันมันเป็นเหมือนไฮไลท์ของปีแต่ละปีอะครับแล้วไฮไลท์ก็มีไฮไลท์ที่ happy นะครับ แต่ว่ามันมีหลายอย่างมากหลายสถานการณ์มากที่เกิดขึ้นที่แบบโอ้โหยังยังไงก็น้ำตาครับ ต้องเตรียมทิชชู่แต่ว่าแต่ว่าก็สนุกนะไม่ได้ไม่ได้แค่มีแต่แบบโอ้ความเศร้านะครับ
ยังไงก็มีน้ำตา
แต่ว่าความเศร้ามันเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่แบบความรักระหว่างสองคนนี้เป็นสิ่งที่ทั้งสองคนต้องต้องสู้เพื่อที่จะได้จริงๆอะครับ
อืมที่สำคัญคือการทำงานเรื่องนี้ก็แบบ โอ้โหเหนื่อยมากยากมาก
<laughs> ผมไม่ได้บอกนะ
เออ เออพี่บอกเอง
อ่าเหนื่อยมากครับยากมากครับ
นี่นะก็แบบว่าพี่เองตั้งใจมาก เออ
ใช่บอกว่าเรื่องแรกเราก็อยากอยากทำให้มันดีที่สุดเราเราก็รู้ตัวว่าเรื่องราวคอนเซ็ปต์มันดีขนาดนี้เราก็ไม่อยากให้ใครผิดหวังโดยเฉพาะแบบผู้กำกับพี่บอยนักแสดงที่เราร่วมฉากด้วยผมเราก็แบบอ่ะเราต้องทำให้สุด
เพราะเป็นเรื่องแรกอ่ะ
และบทมันดีขนาดนี้คอนเซ็ปต์มันดีขนาดนี้เราก็ต้องพยายามอยู่แล้วครับ
พี่แอบถามนิดนึงหลายคนบอกว่าถ้าใครนักแสดงคนไหนผ่านมือพี่บอยมาแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะง่ายละ
ทุกคนบอกผมหมด
เออ
ทุกโดยเฉพาะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบชอบบอกว่า
เออ
เอม หลังจากนี้เรื่องสองคือสบายเลยนะ นี่คือดีแล้วนี่คือเราได้เราได้โจทย์ที่
เออ พี่เจี๊ยบโสภินภา
พี่โจทย์พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบ
เออ เล่นเล่นเป็นแม่เราเออ
แล้วคุณแม่คุณแม่คุณแม่
คุณแม่เราในเรื่อง
ว่าแบบมันเป็นมันจะเป็นกองที่ท้าทายและจริงจังมาก ทุกคนจะท่องบท ทุกคนอยากเป๊ะทุกคนอยากทำให้มันดีที่สุด
เออ
เพราะว่าเราเราอยู่ในขั้นนี้แล้ว แล้วก็ใช่ก็ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์เดียวที่เราเรามีอะเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบ โอ้สิ่งในสิ่งอะไรแบบเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเป็นสิ่งที่แบบอ่าผิดปกติ หรือว่ายากกว่ายากกว่าปกติครับ
เออจริงๆทำงานกับพี่บอยเป็นไงบ้างเอมในความรู้สึกเอมเนาะเออ
ผมพูดตามตรงว่าผมรู้สึกว่าผมเข้าใจพี่บอยนะผมว่าเราเราพูดภาษาเดียวกันคือตอนพี่บอยโกรธตอนพี่บอยไม่พอใจอ่ะผมก็เข้าใจคือแบบมันไม่มีมันมีทุกอย่างมีเหตุผลครับแล้วแล้วผมก็ในฐานะนักแสดงผมก็ชื่นชอบในสิ่งนี้ความพยายามของเขาแล้วแล้วความจริงจังของเขาครับ
อ่า เออคือทุกอย่างคือพี่บอยตั้งใจอยากทำให้ดีที่สุด
ใช่จริงๆแล้วแล้วผมมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆก็แบบมามาโกรธแล้วมันคือทุกอย่างมีเหตุผลผมก็แบบอ่าเข้าใจเข้าใจเลยเข้าใจทุกอย่าง
เออ กับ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 พี่เชอร์ล่ะกับเชอร์เป็นยังไงบ้างทำงานด้วยกัน
เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่พูดภาษาเดียวกันเหมือนกันคือคือสมอง
เออ
brain cell brain cell เดียวกันมาก
ภาษาเดียวกันคือคือพี่เชอร์ในเรื่องของตัวตนนิสัยเออ
คือ logic ใช่ตัวตนนิสัยคือไม่เป็นคนที่เราไม่ต้องพูดคุยด้วยเลยอ่ะเราแค่แบบอ่าอยู่สสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็มองเขาเราก็โอเค get แล้วเราเข้าเข้าใจเหมือนกันนะเราเราต้องต้องเดียวแบบกับสถานการณ์นี้เหมือนกัน
หมายความว่าคือบางทีเราแค่มองตากันแล้วเรารู้แล้วว่าต้องรับมือยังไง
รู้เลย รู้เลยว่าว่าโอเคเขารู้สึกแบบตามนี้เราควรทำแบบนี้อะไรแบบนี้ครับใช่
เออ
ช่วยได้มากถือว่าถือว่าเป็นเป็นการที่ช่วยได้มากไม่งั้นกองนี้อาจจะเรื่องนี้อาจจะยากกว่านี้เยอะถ้าเกิดเราไม่เข้ากับนางเอกขนาดนี้เราก็ถือว่าโชคดีที่ได้ได้มาร่วมงานกับเชอ
มาแล้ว
มาสายไปทำอะไรอยู่อ่ะ
มาแล้วอ่ะพูดถึงก็มาเลย
พูดถึงปุ๊บ
เขากำลังพูดถึงคุณเธออยู่เกียร์นะ
เนี่ยถามถาม
พูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่ถามเขาเขาถามว่าประสบการณ์กองนี้
เออ
อ่าฮะ
เป็นไงบ้าง
เขากำลังพูดถึงว่าทำงานกับเธอแล้วคือเหมือนแค่มองตารู้แล้ว
กำลังพูดว่า brain cell เดียวกันใช่คือ
อ๋อ
มีสถานการณ์อะไรยากๆคือเราไม่ต้องพูดกันเลยคือมองแล้วก็รู้เลยว่าโอเค
<laughs>
you รู้สึกแบบนี้ you เข้าใจแบบนี้เราไปกันต่อยังไงเขาบอกว่ามันช่วยเป็นสิ่งที่ช่วย
ได้
เขาบอกจริงจริงหรือเปล่าคะ
แล้วโชคดีมาก
ค่อนข้างค่ะมันมีเคยมีซีนหนึ่งที่แบบมีเขาเรียกว่า ความลำบากในกองนิดหน่อยเป็นแบบเอ้ยทำยังไงดีนะแต่แบบไม่ได้พูดอะไรออกมา
อืม
มองหน้ากันว่าเอาไง
อืม
แล้วสักพักมันก็เหมือนรู้ว่าโอเคไปอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ไปเวนี้นะโอเค
อืม อืม
เออ
โดยที่ไม่
<laughs>
เออ
พูดกันเลย
อันนี้เรียกว่าสื่อสารด้วยโทรจิตละ
ใช่
อาจจะเพราะว่าเหมือนมีตรรกะการคิดใกล้กันอะค่ะ
เออ
ใช่
อืมไม่ไม่ค่อยเจอเพื่อนดาราที่เรียนวิทยาศาสตร์มาด้วยกันก็เลยแบบเออรู้สึกว่าแบบ
เออ
อืม
สายวิทย์เด็กวิทย์เหมือนกัน
ใช
เด็กวิทย์ทั้ง
อ่
่
คู่
าแล้ว introvert เหมือนกันด้วยปะ
ใช
ใช่
่
introvert เหมือนกันด้วย
ใช่
อันนี้ไงมันเป็นเหมือนแบบอะไรไม่รู้สร้างมาให้เราต้องมาเล่นละครด้วยกัน
ว้ายส
ว้
เอ
าธุ
าว
อฉันชงให้อ่ะก่อนละคร
<laughs>
ก่อนก่อนก่อนจะ on
อ่า
ได้ค่ะขอบคุณครับต้องขอบคุณคนที่จับมา
เออ
cast นะคะพี่บอยนะคะ
ไอ้บอยนั่นแหละ <chuckles> พี่บอยที่จับ
พี่บอยนะคะที่ที่จับมาให้เจอกันนะคะ
เพราะหลายคนที่ดูจากตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันความรักของคนคู่นี้มันจะต้องแบบมันต้องเป็นความรักที่แบบฉ่ำมากๆอ่ะมันต้องผ่าน
มัน
อ่า
เรื่องราวแบบเออ
ก็น่าจะแหละฝั่ง in ฝั่ง introvert กลายเป็น extrovert อะ
เออ
<laughs>
ยังไงยังไงเธอ
ก็เป็นเพื่อนกันมาเป็นเพื่อนสนิทตั้งมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะ กับพารันกับนับดาวอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เอ่อค่อนข้าง จะไม่เหมือนเชอเท่าไหร่ แต่ว่าจะเป็นคนที่มีทำให้เกิดปัญหาทำให้คนคนนี้พารันนะคะมีปัญหาในชีวิต
<chuckles> เป็นภาระเป็นภาระ
ที่ เป็น ภาระเล็กน้อย แต่ว่าเป็นสร้างสีสันที่แบบสร้างรอยยิ้มให้เขาได้เสมออะไรอย่างนี้
ภาระ ใช่
ก็เลยเป็น
ดาบสองคมครับ
เอ้ยขนาดนั้นเลย
นับดาวอะ <laughs>
เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะคะว่าเรื่องราวความรักเอ้าเขาได้รักกันแต่รักกันแบบไหน แล้วมันจะเป็นยังไงใน เก้า ปีว่ากว่าจะลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยเอออุปสรรคมันเยอะ
ใช่
อุปสรรคมันเยอะ เอออันนี้ก็
<laughs>
spoil ได้นิดนึง
spoil ได้นิดนึง
โอเคอ่ะฝากค่ะฝากซีรีส์ก่อน
ฝากเลยครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ฝากติดตามละครเรื่องแรกของผมด้วยนะครับกับ Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
ทุกวันจันทร์อังคารนะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็ดูแบบ uncut ได้ที่ทาง oneD Original Application ด้วยนะคะ
เป๊ะมาก